แถลงกับนายอำเภอพระทองคำนายอำเภอพระทองคำ ฝาป่ะฮะ
มาชมเกมในสนามกันต่อครับจังหวะนี้ครับผม
มาแล้วครับอาชีพจากท่านกำนันทรงครับชนะรับ
ทำ
ห้าพัน บาทจากห้วยแถลงครับกำนันทรงอาชีพมาแล้ว
โอ้ย
ห้าพัน บาท
พระทองคำ พระทองคำ อย่างได้อยู่ครับไถมาเรื่อยๆครับพระทองคำยิง ยิงโอ้ เรียบร้อย กลายเป็นอำเภอพระทองคำครับยิงขึ้นนำห้วยแถลงไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ยิงโดยท่าน น้องเขานี่ กรรมการจะเข้มงวดในเรื่องของการใส่สนับแข้งนะครับ กรรมการจะเช็คสนับแข้งทุกคนอยู่แล้วคนไหนไม่มีสนับแข้งไม่ให้ลงนะครับ ไปแล้วจังหวะนี้ของไปความเร็วมีความเร็วมีเปิดมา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 นี่นะยิง
เรียบร้อย โอ้บุกขึ้นมาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสำหรับพระทองคำ
เปิดบอลมาแต่เริ่มวางบอลยาวเริ่มคอนบอลยาวแล้วไปรอตามรอ เปิดมาเอาไปดูมาดูโอ้ยตะคุบอากอดกันใช่เมียเจ้าของหรือเปล่าไปกอดแบบนั้นไม่ได้นะเนี่ย
นี้ครับ
วางยาวๆ ขออนุญาตอาจารย์ครับมี
ห้วยแถลงขึ้นมาเป็นแผงเหมือนกันครับจังหวะนี้ก็เอาแล้วครับมาแล้วครับห้วยแถลง ห้วยแถลง ห้วยแถลงห้วยแถลง ยิง หย่อนหลังกลับมา ยิง โอ้ไม่ได้ครับจังหวะนี้ ทางออกไปทางด้านกว้างครับใหม่ ยิงโอ้ เข้าสองครับ โอ้ ยังไม่พ้นอันตรายด้วย พระทองคำพระทองคำจี้เข้ามาหลบสวยจังหวะนี้ยิงใกล้ โอ้บอลมันเอ้าบอลจะไม่ออก เกือบไปแล้วครับกลายเป็นเตะมุมครับ ยกมา สองสองโอ้ ไม่ตรงกรอบครับ ทุ่ม อย่างไงครับจังหวะนี้ ยิง โอ้โหต้องเซฟครับแม่เกือบไปแล้วแม่ โอ้ถ้าประตูนี้มานี่เป็นประตูตอกฝาโลงเลยครับ มือผู้รักษาประตูของห้วยแถลงครับ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นอำเภอพระทองคำครับเอาชนะอำเภอห้วยแถลงไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับเสียงตบมือดังๆให้กับทั้งสองทีม
ขอเสียงตบมือนักกีฬาทั้งสองทีมครับแหมวันนี้สูสีครับ